1,700 1,800นี่คือ all time high ของเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเกิดเมื่อไม่นานเนี่ยกลับมาถึงจุดนั้นน่าจะได้ ถ้าคนเห็นแล้วว่า บริษัทในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยที่หลักๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะกลับมาละ
อือหือ
ยอดขายกำไรน่าจะกลับมา ถึงจุดนั้นน่ะ 1,800 เนี่ย ก็น่าจะมาได้
กำไรของบริษัทจดทะเบียนในปีหน้าอาจารย์มองแนวโน้มจะดีกว่าปีนี้เยอะไหมคะ
ก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะปีนี้น่าจะลดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าเรื่องแบงก์เรื่องอะไรต่างๆเขาก็จะน่าจะพออยู่ตัวได้อะไรได้ นะมีการปรับตัวอะไรต่างๆหลายๆ sector พลังงานอะไรก็จะอาจจะดีกลับขึ้นมาหน่อยเพราะว่า ราคาพลังงานเพิ่มขึ้นอะไรขึ้น พวกคอน sumer ในประเทศเองเนี่ยเพราะปีนี้เนี่ยมันก็เหงาไปหลายเดือน
ค่ะ
จะมาถูกปิดไปถูกอะไรแต่นี้เปิดกลับขึ้นมาได้ก็ดีขึ้น ก็น่าจะดีขึ้นนะแต่ มันยังห่างจากของเดิม ถ้าดูนาทีนี้ยังห่างจากปี
ค่ะ
62ยังห่างจากปี62พอสมควรอาจจะยังอยู่สักห่างจาก 25% สมมติปีนี้อาจจะห่าง 50% จากปี62 ใช่ไหมแต่ปีหน้าอาจจะห่าง
อืม
25% สมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟื้นตัวขึ้นมา 25% มันก็ยังไม่กลับไปที่เดิมนะ แต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยถ้าเม็ดเงินเยอะๆ ต่อให้กำไรลดลงแต่ไม่มากเนี่ยมันก็ด้วยเม็ดเงินที่เยอะๆคนที่เข้ามาเนี่ยเยอะมากพร้อมที่จะซื้อหุ้นที่แพงขึ้น มันก็อาจจะทำให้หุ้นขึ้นได้เหมือนกัน นะหุ้นขึ้นได้นะ ผมยังคิดว่าในส่วนตัวผมเนี่ยยังคิดว่าถ้าไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายลงไปอีกสำหรับประเทศไทยเนี่ย ปีหน้าก็ ผมความรู้สึกผมนะน่าจะหุ้นน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะ
อืม
แม้ว่า กำไรก็ยังไม่เท่าเดิมเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ด้วยเม็ดเงินที่เยอะมาก เม็ดเงินที่เยอะมากนี่จริงๆก็ต่างประเทศก็อาจจะส่วนหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะไม่เยอะอย่างที่เราคิด แต่ว่าคนไทยนาทีนี้ก็เข้ามาเล่นหุ้นเยอะมากผมเห็นแล้วผมตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหทำไมคนไทยเข้ามาเล่นหุ้นเยอะขนาดนี้ผม
ค่ะ ซึ่งเขาคิดถูกใช่ไหมอาจารย์ที่เข้ามาในแต่ละหุ้นช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ถือว่าถูกเพราะว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาแต่มันขึ้นมาด้วยเพราะเขาเข้ามาไง
ค่ะ เออ
คือมันเขาเรียก self prophecy
ค่ะ
ถ้าทุกคนคิดแบบเดียวกันว่าหุ้นมันจะขึ้นเขาก็เข้ามา พอเขาเข้ามาหุ้นก็ขึ้นจริงใช่ไหมไม่ต้องเกี่ยวข้องกับพื้นฐานมากเท่าไหร่
ค่ะ
คือมันขึ้นเองอ่ะใช่ไหมเพราะว่าถ้าคนลุมเข้ามาอย่างนี้แล้วคนที่เข้ามารอบเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นเด็ก รุ่นพูดง่ายๆว่า 30 20 ปลายๆ30 ไม่ค่อยเกิน 40เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในตลาดหุ้นไม่รู้จักหุ้นโดยซ้ำแบบอยู่ๆก็เข้ากันมาแบบเยอะมากผมไปพูดในที่สัมมนาตอนหลังนี่ตกใจมาก
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
คนหนุ่มรุ่นเดียวกันหมดเลยใกล้เคียงกันมาก อายุระหว่างผมว่า26 27จนกระทั่ง35 36อะไรแถวๆเนี้ย เป็นชัดเจนมากว่านี่คือ Gen Y
ค่ะ
Gen Y ที่แบบเริ่มเข้ามาแล้วก็ Gen หลังจาก Gen Y อีกนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เป็น Gen Y ที่เข้ากันมาเยอะมากแล้วก็เขาเข้ามาแบบ ก็ลงทุนแบบเล่นเองอะไรเองบางคนก็ไปต่างประเทศไปอะไรต่างๆแต่เม็ดเงินจากตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามาจากหนึ่งจากส่วนตัวด้วยสองจะมาจากครอบครัวจากพ่อแม่อะไรต่างๆนะที่เงินตอนนี้มันไม่รู้ไปไหน ดอกเบี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าจะช่วยประคองหุ้นทำให้หุ้นยังขึ้นได้ทั้งที่
ค่ะ
พื้นฐานก็ยังไม่รองรับเท่าไหร่การเติบโตก็ยังไม่แน่นอนแล้วก็ไม่โตเร็วเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็มองข้ามช็อตไปเรื่อยๆว่า
อืม ค่ะ
ถ้าปีหน้าไม่ขึ้นหมายว่าปีหน้าโควิดไม่หายต่อไปมันก็จะหาย เขาก็ยอมจ่ายใช่ไหมแล้วพอยอมจ่ายเนี่ยพอซื้อปุ๊บเนี่ย อ้าวมันขึ้นพอขึ้นคนอื่นก็เห็นก็เข้าไปซื้ออีกเพราะนาทีนี้นะเขาก็บอกว่า เขาจะซื้อหุ้นนั่นแหละ มันก็ต้องมีหุ้นตัวที่ดีหน่อย
อือฮึ
ดีกว่าตัวอื่น พวกนี้ก็จะเป็นตัวนำให้ขึ้นไปได้นะ
ค่ะ อืมอาจารย์พูดถึง demand สำหรับปีหน้า 2020 อาจารย์มองว่า
ครับ
demand มาแน่ทั้งจากต่างประเทศที่เงินเนี่
ครับครับ
ยล้นเลยในสภาพคล่อง
อ่า
ในประเทศเองก็มีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาลงทุนในตลาดบ้านเราด้วยนะคะ
เออ ครับครับ
ทีนี้ในฝั่งของ demand เนี่ยมาแน่ทีนี้ในฝั่งของ
อืม
supply คะอาจารย์นะ
อืม
supply ก็คือหุ้นที่เราจะไปลงทุน
อืม
อาจารย์มองว่าหุ้นแบบไหนคะที่มันจะตอบโจทย์สำหรับ คนที่แบบว่าจะเริ่มเข้าไปลงทุนหรือว่ามองหาหุ้นตัวนั้นอยู่
อืม อืม คือนาทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่บอกว่าเอ้ยเขาทนทานโควิดได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
รอบแรกเนี่ยรอบแรกคือหุ้นที่ขนาดกลางๆที่แบบว่าโอ้โห ราคาหุ้นขึ้นไปเยอะมาก
ค่ะ
หุ้นพวกนี้คือหุ้นที่เขาบอกว่าเฮ้ย ของเขาเนี่ยแม้กระทั่งโควิดเนี่ยกำไรไม่ลดและโตขึ้นด้วยโตขึ้นอาจจะโตไม่มากแต่โตใช่ไหม แล้วก็เนื่องจากว่ามันมีหุ้นแบบนี้น้อยน้อยตัว แล้วพอคนเห็นคนเข้าไปซื้อ คนก็ซื้อตามซื้อตามใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นหุ้นเก็งกำไรไปละหุ้นกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
ราคาจะขึ้นไปเวอร์ขึ้นไปเวอร์ใช่ไหมทั้งที่ก่อนโควิดราคา ตอนนี้เท่านี้ตอนนี้มันขึ้นเกินไปเยอะขึ้นเกินไปด้วยทั้งที่แบบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้อะไรที่ ดีขึ้นกว่าตอนไม่มีโควิดเพราะหุ้นพวกนี้ก็โตพอโตได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะ มา one digit ไม่ได้โตเยอะ นะเป็นหุ้น consumer บ้างหุ้นอะไรบ้างหุ้นที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไป ที่แบบว่าเฮ้ยไม่ตกนะไม่ตกทั้งที่เกิดโควิด ซึ่งปกติมันควรจะตก
ค่ะ
หุ้น consumer ส่วนใหญ่ควรจะตก เพราะว่ากำลังซื้อน้อยลงใช่ไหมแต่หุ้นพวกนี้อาจจะบอกว่าเอ้ย เขาอยู่ใน sector แบบนี้แล้วเขาก็เก่งขึ้นอะไรขึ้น สามารถจะส่งออกได้ด้วยอะไรด้วยผสมผสานนะ พวกนี้ก็ขึ้นไปเยอะ ต่อมาก็พอขึ้นไปเยอะเนี่ยมันก็คนเริ่ม take profit เหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมาก็หุ้นตัวใหญ่ หุ้นตัวใหญ่หุ้นแบงก์หุ้นพลังงานตัวใหญ่ขึ้น นี่คือจากต่างประเทศละ
ค่ะ
นะเม็ดเงินในพวกที่ผมพูดรอบแรกนี่คือเม็ดเงินในประเทศ เป็นนักเล่นหุ้นที่แบบรุ่นใหม่ ๆ แล้วก็เล่นหุ้นก็หวังกำไรเร็ว เล่นหุ้นเก็งกำไรเป็นหลัก แล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก พอเห็นหุ้นขึ้นก็ซื้อซื้อซื้อแล้วมันขึ้นจริงก็ซื้อกันใหญ่ ใช่ไหม รอบสองนี่ก็เป็นรุ่นฝรั่งรุ่นสถาบันที่ว่าเฮ้ยหุ้นแบงก์มันตกมาเยอะหุ้นนู้นตกมาเยอะ แล้วพวกเนี้ยจริงๆแล้วมันดูเลวร้ายมากแต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันพอไปได้
ค่ะ
เช่นแบงก์บอกว่าเนี่ยหลายแบงก์เขา ไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าเขาสำรองเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเปิดออกมาแล้วว่า ลูกหนี้หลายคนก็ไม่ต่ออายุละยอมจะกลับมาผ่อนมา มันเริ่มดูดีขึ้นใช่ไหมก็กลับมาซื้อซื้อมันก็ขึ้นไปอะไรไป ใช่ไหมสถานการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าต่อรอบจากนี้ต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องระวังนะเพราะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันนี่ธรรมชาตินะหุ้นเก็งกำไรเนี่ยมันจะมีจังหวะมัน พอขึ้นขึ้นขึ้นแรงๆ มันก็มีหุ้นรอบต่อมาขึ้นขึ้นขึ้น แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะลง เพราะว่าถ้าที่ผมดูเนี่ยหุ้นเก็งกำไรเนี่ยตอนนี้ราคาแพงเวอร์หมด PE ยังเกือบ100เท่าเลยนะ
อืมนี่คือหุ้นขนาดกลางๆเล็กๆใช่ไหมอาจารย์
กลางๆหุ้นเล็กตาย เพราะว่าหุ้นเล็ก story ไม่มา
หุ้นเล็กตาย อ๋อก็จะเป็นหุ้นขนาดกลาง
story ไม่ค่อยมาหุ้นเล็กเนี่ยมันจะบอกเคลมไม่ได้ว่ากำไรเพิ่มขึ้นนู่นนี่อะไรต่างๆยอดขายดีขึ้นอะไรต่างๆไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะหุ้นเล็กจะเหนื่อยๆแต่ว่าหุ้นกลางๆนี่ดี แต่ว่าต้องระวังว่าพวกนี้จริงๆมันแพงมาก ถ้ามองในแง่ VI เนี่ยครับเราบอกว่านี่ไม่ใช่ VI แล้วนี่คือหุ้นเก็งกำไร นี่คือหุ้นเล่น growth เล่น growth ก็คือว่าคนคาดหวังว่ามันจะโตด้วยใช่ไหมก็เข้ามาแห่กันเล่น แต่ว่าเราดูว่า หุ้นพวกนี้ไม่ใช่หุ้น New Economy เป็นหุ้น Old Economy เพียงแต่ว่าเขาทำได้ดี ราคากำไรมันดีขึ้นอะไรขึ้น แต่ดีขึ้นไม่ได้มาก แล้วก็ จะไม่อยู่ทน จะไม่อยู่ทนถึงเวลาก็นิ่งก็หยุด ตอนนั้นอาจจะอันตรายนะเพราะ PE คุณสูงมาก
ค่ะ
คุณกำลังเล่น growth ซึ่ง เล่นหุ้น growth ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนี่อันตรายมาก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน รับไม่ไหวละจะมา โตไม่ไหวเพราะเศรษฐกิจมันแย่ลงแย่ลงเนี่ยมันก็จะทำให้ พอกำไรหยุดกำไรตกเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายมากราคาจะลงฮวบเลยซึ่งในอดีตก็เกิดมาตลอด
ค่ะ
หุ้น growth เนี่ยจะวิ่งเร็วมาก แล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่ว่าความจริงมันเริ่มปรากฏว่าคุณ growth ไปไม่ไหว พอตกปุ๊บเนี่ย คนก็จะเทขาย และอันตรายมาก แต่หุ้นแบงก์ใหญ่หุ้นใหญ่ รวมถึงหุ้นแบงก์เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เป็นหุ้น value ตอนที่หุ้นแบงก์โตขึ้นมานี่เป็นหุ้น value ตอนที่หุ้นขนาดกลางๆที่โต เป็นแบบเป็นเท่าๆตัวบางทีก็มีพวกนี้คือเป็น growth นะ ผมคิดว่าหุ้น growth อันตรายแล้วก็ต้องมาหุ้น value ซึ่งฝรั่งเข้ามาเห็นแล้วว่าพวกนี้เป็น value ราคาถูกเขาเข้ามาปุ๊บก็ขึ้นเลยนะพอขึ้นปุ๊บก็จะต่อไปถึงนาทีนี้ก็อาจจะยังไปได้นะความรู้สึกผมว่าหุ้นแบงก์ หุ้นไม่ใช่ผมชอบพูดหุ้นแบงก์ หุ้นใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ที่พูดง่ายๆเป็นผู้นำของประเทศเป็น backbone
กลุ่มปตทก็ได้
ใช่ใช่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศ
กลุ่มพลังงานกลุ่มโทรคมนาคมอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ใช่ นี่คือหุ้นที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศ
ค่ะ
คือไม่มีไม่ได้ แล้วก็ถ้าคุณจะต้องใช้โทรคมนาคมคุณก็ต้องใช้พวกนี้ถ้าคุณใช้แบงก์ก็หุ้นพวกนี้พลังงานก็หุ้นพวกนี้ retail ก็หุ้นพวกนี้เขาแทบจะกึ่ง
ค่ะ
monopoly เศรษฐกิจในภาคนี้ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นกลับคืนมาเนี่ย นี่คือคนที่จะดีขึ้นได้ประโยชน์ขึ้น และเนื่องจากว่าราคาหุ้นเขาลงเยอะไม่ค่อยมีหุ้นตัวไหนขึ้นหรอก มันก็จะกลับมาได้ ผมคิดนะว่ามันจะกลับมาได้ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่กลับมาเท่าเดิมนะแต่เนื่องจากเม็ดเงินมันเยอะเม็ดเงินมันต้องหาที่ลง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วก็เขาก็ยังได้ return พอใช้ได้ พวกนี้ก็จะมีโอกาสกลับมาและผมคิดว่าต้องกลับมาเท่าเดิมอย่างน้อยนะภายในไม่กี่เดือนนะ น่าจะไม่กี่เดือนต่างชาติก็กลับหมดแล้วแต่เราอ่ะยังไม่ทันกลับไม่ทันสิ้นปี
ค่ะ
อาจจะต้องข้ามปีหน่อยคิดว่านะ แต่ก็จะกลับเพราะว่ามันทุกคนก็บอก
ค่ะ
laggard แล้วประเทศไทย แล้วก็ยังไงก็ต้องกลับมาละเศรษฐกิจไทยไม่ล่มสลายหรอก จะมาช้าหน่อยแต่ว่ากลับ มันน่าจะกลับมา และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์การเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจเมืองไทย ราบรื่นพอใช้ ไม่มีอะไรที่ไปสะดุด ผมก็ยังเชื่อว่า ไอ้พวกบริษัทใหญ่ๆจักจ่ายทั้งหลายเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นไป
อืม
แม้ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีมากหรอกแต่ว่าก็ค่อยฟื้นไม่เท่าเดิมแต่ว่าคือ
ค่ะ
ช่วงขาขึ้นตรงเนี้ย
ค่ะ
มันก็น่าจะดันให้หุ้นกลุ่มใหญ่ตรงเนี้ยพวกหุ้นตัวใหญ่ๆที่เป็นหลักของประเทศทั้งหมดเนี่ยกลับมา จนถึงสิ้นปีเนี่ย
ค่ะ
ผมยังหวังนะว่ามันจะต้องเพิ่มจาก1580ไป นะแล้วก็อาจจะโตต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งเพราะว่า มันควรจะต้องกลับมา1580ก่อนนะ
อือหือ
แล้วเมืองไทยเราเนี่ย
แต่อาจจะไม่ใช่ปีนี้
ไม่ใช่ 1580 ไม่ใช่1580ควรจะกลับมาตั้งแต่ 2-3 เดือน
ค่ะ
ปี63แล้ว64แต่ว่ากลับมาถึง 1,700 1,800 แล้ว
อืม
1,700 1,800 นี่คือ all time high ของเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเกิดเมื่อไม่นานเนี่ยเมื่อ
ค่ะ ปี 2ปีที่แล้ว
ปี 2 ปีปี2ปีที่แล้ว กลับมาถึงจุดนั้นน่าจะได้ ถ้าคนเห็นแล้วว่า บริษัทในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยที่หลักๆทั้งหมดนะน่าจะกลับมาแล้ว
อือหือ
ยอดขายกำไรน่าจะกลับมา ถึงจุดนั้นน่ะ 1,800 เนี่ย ก็น่าจะมาได้
อืม
หมายความว่า 2-3 ปีอย่างเนี้ย
ค่ะ
อย่างช้า 2-3 ปีอย่างเนี้ยมันน่าจะกลับมาได้ ถ้ามันควรจะกลับเพราะว่า เมืองไทยเราก็พูดตามตรงนะเรา laggard มายาว นะเรา 1,800 นี่ที่เคยเกิดครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีแล้วนานแล้วใช่ไหม ก็มันน่าจะกลับมานะกลับมา
โดยกลุ่มที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศเนี่ยนะคะของอาจารย์
กระดูกสันหลัง พวกนี้เขากึ่ง monopoly กึ่งอะไรและสินค้าเขาเนี่ยเป็นสินค้า
อ่า
domestic เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อ่าใครๆก็ต้องใช้เขาอ่า
สินค้าที่คนไทยใช้ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะกลับมา กลับสู่ status ที่เขาเคยเป็นได้
ค่ะ
เพราะว่ากำไรได้เขาถึงกำไรเขาถึงเท่าเดิมแล้ว
ค่ะ
มันก็ต้องมีเหตุผลว่า 1,700 1,800 จุดนะเอาเงี้ย น่าจะกลับมานะแต่ปีหน้าจะถึงทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะไม่ถึงทีเดียวอาจจะ ปีหน้าจะเป็น 1,700 ผมไม่รู้
ค่ะ
ปีต่อไปอาจจะเป็น 1,800 เพราะฉะนั้น 2-3 ปีจากเนี้ยพอลงทุนได้ความรู้สึกผมนะ
ค่ะ อืม
โดยที่ว่าปีหน้าไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นนะ
ค่ะ
ถ้าปีหน้ามีปัญหาอย่างอื่นก็ไม่แน่ใจนะเพราะเรากำลังเห็นว่าปีหน้าเราก็เหนื่อยนะมีหลายๆเรื่องที่ค้างๆอยู่นะ
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะลักษณะอย่างนี้แต่ว่า หลังจากนั้น อันนี้เหนื่อยละเพราะว่า กระดูกสันหลังของเรา
หลังจากปี 65 ใช่ไหมคะอาจารย์
กระดูกสันหลังของเราเนี่ยหมายความว่าหลังจากมันถึง 1,800 จุดแล้วเนี่ย มันจะลำบากแล้วว่าคุณจะไปต่อคุณต้องมี story มีบริษัทใหม่ๆที่จะโดดเด่นขึ้นมาที่อะไร ใช่ไหมที่จะมาสร้างผลกำไรเพิ่มอะไรต่างๆที่ต้องเป็นบริษัทใหญ่ด้วยถ้ามันจะดันดัชนีได้
ค่ะอาจารย์เห็นยังคะตอนนี้
ยังไม่เห็น นี่น่าเสียใจว่าเรายังไม่ค่อยเห็นเลยนะว่ามันมีบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ไหม ถ้าเราจะมองบอกเดี๋ยวมีปตท. OR
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นตัวนึงที่แบบก็พออะไรได้แต่ว่าก็
SC
อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เป็นแบบชัดเจนว่าเป็นเวฟเป็นกระแส มันแล้วจริงๆ OR ก็ยังไม่ใช่ New Economy จริงๆใช่ไหมเพราะว่ามันก็ยังเป็น O แหละเพียงแต่ว่าเป็น sector ใหม่ๆที่แบบดูแล้วมันอะไรต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เลยห่วงเหมือนกันว่าตลาดหุ้นประเทศไทยเนี่ยโอเคละเราอาจจะแบบ ฟื้นคืนมาได้บ้าง
ค่ะ
นะ ในระดับที่ พอใช้สำหรับระยะสั้น 2-3 ปี แต่หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นที่ น่าห่วงต่อว่าจะไปยังไงถ้าคุณจะอิงไปกับ
ค่ะ
พื้นฐานของบริษัทเพราะพื้นฐานของบริษัทคืออิ่มค่อนข้างอิ่มตัว
ค่ะ
ถ้าบริษัทอิ่มตัวปุ๊บเนี่ย ดัชนีก็ไปยาก